เคยสงสัยไหม
ทำไมแมว
ถึงไม่อยู่ใน สิบสอง นักษัตรทั้งที่ฉลาดกว่าหนูด้วยซ้ำ เรื่องนี้
เกิดจาก
การแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าสัตว์ทั้งปวงที่จักรพรรดิหยกหรือเง็กเซียนฮ่องเต้จัดขึ้นบนสวงสวรรค์ เนื่องจากเง็กเซียนฮ่องเต้ต้องการนับวันเวลา จึงประกาศว่าใครข้ามแม่น้ำมาถึงก่อนจะได้เป็นผู้แทนแห่งปีทั้ง
ใคร
สิบสอง สัตว์ทั่วป่าต่างตื่นเต้น ไม่ว่าจะเป็นวัว เสือ กระต่าย หรือแม้แต่มังกร เช้าวันแข่งขัน วัวออกตัวก่อนใคร เพราะตื่นแต่เช้าและไม่ประมาท หนูตัวจิ๋วรู้ตัวว่าตัวเองว่ายน้ำไม่เก่ง เลยแอบขี่หลังวัวไปด้วยแบบเงียบๆ ส่วนแมวที่ควรจะมาด้วยกัน กลับโดนหนูหลอกบอกวันผิดจึงตื่นสาย และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แมวกับหนูจึงไม่ถูกกันอีกเลย เมื่อถึงกลางแม่น้ำมังกรกำลังบินผ่าน แต่กลับหยุดช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อน พอจะถึงเส้นชัย หนูก็กระโดดออกจากหลังวัวก่อน เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่ง วัวได้อันดับที่สอง ตามมาด้วยเสือเป็นอันดับที่สาม กระต่ายอันดับที่สี่ด้วยความปราดเปรียวว่องไว มังกรมาเป็นอันดับห้า เพราะมัวแต่ช่วยเหลือชาวบ้านระหว่างทาง อันดับหกคืองู และอันดับเจ็ดคือม้า ส่วนแพะ ลิง ไก่ ไม่เก่งในการข้ามแม่น้ำ แต่โชคดีเจอแพเลยโดยสารมาด้วยกัน และกลายเป็นอันดับที่แปดคือแพะ เก้าคือลิง และสิบคือไก่ สุนัขมัวแต่เพลินกับการเล่นน้ำ จึงกลายเป็นอันดับที่สิบเอ็ด สุดท้ายคือหมูที่เอาแต่นอนพักเลยมาถึงเป็นอันดับสุดท้ายนั่นเอง เง็กเซียนฮ่องเต้จึงตั้งสัตว์ทั้งสิบสองตัวไว้เป็นนักกษัตริย์ประจำปี เพื่อแทนพลังของธรรมชาติและจิตวิญญาณของสิ่งมีชีวิต ตั้งแต่นั้นมามนุษย์จึงนับปีตามสัตว์ทั้งสิบสองเหล่านี้ และแมวที่หลงวันแข่งก็ไม่มีชื่ออยู่ในวงจรแห่งกาลเวลาอีกเลย เมื่อตำนานนี้มาถึงแผ่นดินไทย ก็ผสมผสานกับตำราพรหมชาติที่เชื่อว่าคนเกิดแต่ละปีจะได้รับพลังจากสัตว์ประจำปีนั้นๆ แล้วว่ากันว่าพลังของปีเกิดจะหล่อหลอมชะตาชีวิตและนิสัยของเราในแต่ละภพชาติ แล้วคุณล่ะเกิดปีนักษัตรอะไร จะตรงกับนิสัยของสัตว์ในตำนานหรือเปล่า ติดตามต่อได้ใน The Story